ไมค์หมอใหม่ หมอสมอง สาม วิธีลดคอเลสเตอรอลในร่างกาย เป็นอันรู้กันนะครับว่าไขมันในร่างกายนั้นประกอบไปด้วยคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ครับ คอเลสเตอรอลนั้นเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยไขมันดีและไขมันเลว ไขมันดีก็คือ เอช ดี แอล ไขมันเลวคือ แอล ดี แอล และในทางการแพทย์และงานวิจัยนั้นพบว่าคอเลสเตอรอลและ แอล ดี แอล นั้นจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นอย่างมากครับ โรคหัวใจและหลอดเลือดก็ประกอบด้วยสิ่งที่เรียกว่ามีไขมันอุดตันที่หลอดเลือดส่วนปลาย ซึ่งทำให้เกิดโรคที่เรียกว่าโรคหัวใจตายฉับพลัน อ่า หรือว่าโรคหลอดเลือดสมองตีบฉับพลัน หรือว่ามีหลอดเลือดที่ขาอุดตันฉับพลัน ซึ่งมีโอกาสทำให้เกิดการเสียชีวิตเป็นอัมพาตและพิการตลอดชีวิตได้ครับ คอเลสเตอรอลนั้นปัจจุบันนี้เนี่ยก็มาจากอาหารครับ ไขมันที่เรากินเข้าไป และส่วนหนึ่งก็เป็นจากกรรมพันธุ์ ดังนั้นถ้าเรารู้จักวิธีการเลือกการรับประทานอาหาร และการใช้ชีวิตอย่างที่ควรจะเป็น ก็จะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายต่ำลงได้ครับ สาม วิธีที่ง่ายมากที่จะช่วยทุกคนลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ วิธีที่หนึ่งนะครับ คือการ ลดนะครับ ลดก็คือว่าเราจะต้องลดบริโภคไขมันจากสัตว์ครับ ไขมันจากสัตว์เช่นน้ำมันหมูอ่านะครับ น้ำมันหมูเนี่ยเป็นน้ำมันที่มี เอ่อ แอล ดี แอล ที่จะทำให้เกิด แอล ดี แอล ในเลือดเนี่ยสูงมาก ดังนั้นเราไม่ควรใช้น้ำมันหมูในการปรุงอาหาร ต่อมาก็คือเรื่องของไขมันสัตว์ทั้งหลาย เช่นบริโภคขาหมูอ่าหรือว่าพวกหนังต่างๆ หนังของสัตว์ต่างๆเนี่ยก็จะมีไขมันในปริมาณที่สูงมากนะครับ วิธีที่สองนะครับ ทุกคนจะต้องลดบริโภคไขมันทรานส์ครับ ไขมันทรานส์ก็คือว่าเป็นไขมันที่มนุษย์ ผลิตขึ้นเองครับ เพื่อคงสภาพ น้ำมันที่ปกติเป็นรูปแบบเหลวๆ ให้คงสภาพเป็นรูปของแข็งครับ เช่นเบเกอรี่อ่าเค้กนะครับ เนยมาการีน ปกติพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไขมันที่เป็นน้ำๆครับ ถ้าเราทำขึ้นมาให้เป็นของแข็งและเรารับประทานเข้าไปเนี่ยจะต้องใช้ไขมันในรูปแบบของไขมันทรานส์ ซึ่งจะทำให้ ของที่เรากินเข้าไปนั้นอยู่ในรูปแบบคงที่เป็นของแข็งและรับประทานอย่างอร่อยครับ และวิธีง่ายๆครับ ข้อที่สามครับ เราจะต้องเลือกบริโภคน้ำมันจากพืชครับ น้ำมันจากพืช เช่น น้ำมันถั่วลิสง น้ำมันรำข้าว น้ำมันพืชทั่วๆไป และที่ดีที่สุดครับคือน้ำมันคาโนล่าครับ ซึ่งทุกคนสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านขายของชำทั่วไป สอบถามจากคนขายได้ครับว่าคือน้ำมันอะไร โดยสรุปนะครับคอเลสเตอรอล เอช ดี แอล และ แอล ดี แอล ในร่างกายนั้นเนี่ยเกิดจากกรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งและเกิดจากการบริโภคส่วนหนึ่งครับถ้าเรารู้วิธีในการบริโภคอาหารน้ำมันและไขมันจากพืชหรือสัตว์นั้นเหมือนที่ผมกล่าวไปแล้วข้างต้นก็จะช่วยในการลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองได้นะครับ สำหรับใครที่เข้าดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และใน YouTube กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด็อกเตอร์ไมค์ด้วยนะครับ